และไงได้ที่ที่นัดประชุมบัตรเอ่อนปค
ครับผมมื้อนี้น
นปคหน่วยนปค
ทพ เขาอ่า
อ๋อผมเองแก
หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ทหารนะครับผม เพิ่นสิมาขุดสระแล้วก็มีโครงการมาให้พี่น้อง ชาวบ้านเราครับผม น
ได้
ทพครับผม
บ่ได้บ่ได้ภาษาสวยบ่ได้นะครับบ่ได้บ่ได้
ก็
เนาะต้องขอบคุณพี่น้องนะครับเอาภาษาลาวเนาะภาษาลาวนะครับขอบคุณพี่น้อง ทางหมู่หนึ่งนะก็ดีครับหมู่เก้าก็ดีหมู่ห้าก็ดีนะครับ มื้อนี้ทางนปคนะครับหาซีนัด เพื่อเป็นการเรียกความพร้อมของกลุ่มนะครับเรียกความพร้อมของกลุ่มนะครับกลุ่มเฮากับมีซิมีหมู่หนึ่งหรือกลุ่มอาชีพที่ได้นะครับ ได้ได้ได้ส่วนตัวก็มีนะครับผมทราบ ว่ามีโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับส่วนตัวนะครับ ของหมู่เก่าเฮานี่มีในอนุ ผู้บังคับการหรือผู้บังคับกลุ่ม ผู้บังคับหน่วยผู้บังคับหน่วยนะครับหน่วยนพคหาซีนะครับเพิ่นสิมาพบปะนะครับพันเอก กฤษดานะครับศรีหมอผมลืมชื่อเราอยู่เลยก็ ชื่อเราคือคือผู้ใหญ่หมู่หนึ่งนะครับคือผู้ใหญ่หมู่หนึ่งแต่ว่านามสกุลก็เราก็ละนามสกุลศรีหมอเมื่อนั้นผมกล่าวตอนรับจะได้พี่น้องผมไปอยากหัวตัวเองเนาะ พันเอกกฤษดาศรีศรีมากบอก เกษดาเออเกษดาพันเอกกฤษดา เอ่อโบราณกฤษดานะครับเกษดาศรีมาศรีหมอกหรือว่าศรีมากเนาะ <laughs> ก็หัวหรอก
หมอหมาคือกัน
เออหัวหมากันแต่
หมอหมาคือกัน
ผมเบิ่งผมเขียนเขียนไว้ตะคองนะเขียนวัดเนาะมันศาลาทางหน่วยนปกเองนะครับนำนำโครงการที่ออกไทยเลยเขียนไทยนำโครงการออกมานะครับเพื่อ รับสนองของความต้องการของของเราเองตามที่เราเสนอไปนะครับ ซึ่ง กลุ่มอาชีพโดยเฉพาะกลุ่มอาชีพ เพิ่นก็สิติดตามนะครับอย่างกลุ่มงัวของผมนี่ครับมื้อนี้เพิ่นคงสิไปเบิ่งแปลงนะครับ มอนที่สละให้เฮ็ดแปลงหญ้านะครับหลักๆก็สองไร่นะครับได้ ความอนุเคราะห์จากผู้ช่วยอาลีอดีตผู้ช่วยอาลีนะครับเพิ่นอนุเคราะห์สถานที่ ขอกงัวก็คุณขอบคุณนะครับ ในสถานที่นะครับ งัวผมว่าจะท่านมาได้ว่า <laughs> งัวมันเป็นโรคอยู่นะครับ รู้สึกว่าเป็นงัวประเภท ละมันเนาะขอบคุณเนาะ บามันเออผมเอาผิดบามันนะครับผมไม่ค่อยถนัดเลย ผมลองเบิ้งบัวที่ลองเลี้ยงงัวเนี่ยมันคือ ต้องขอโทษละลายนะครับบามันบามันนะครับ อ่าเหตุที่ผมเสนอ งัวไปเนาะจมูกเก่าเขาเรียกยกตัวอย่างหมูเก่าว่า อาจจะว่ามูลสัตว์เหมือนกันนี่คือขี่ว่าภาษาบ้านเราเนาะคือขี่มามามาเป็นกองทุนนะครับซึ่งโครงการมันนี้มันก็ มันจะก็พอเนี่ยนะครับปลูกถั่วปลูกง่านะครับอยู่ในอยู่หน้านะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพก่อนนี่มันเลี้ยงมันเลี้ยงตัวใดคิดแล้วมันเลี้ยงตัวใดนะครับงาตะกอนนี่บ้านเฮาบ้านเคียนเองกับปลูกบ้านเคียนหมู่หนึ่งหมู่เก่าปลูกปลูกงาหลังจาก ไถเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยปลูกงานะครับงาดำเฮาเนี่ยครับ อ่าซึ่งตะกอนก็ไปขายเมืองนะครับเดี๋ยวนี้ พี่น้องปลาที่ปล่อยนะครับ ครอบครัวของพ่อเล่ากับเฒ่าสะแลแก่สลาเนาะก็บ่มีคนสืบทอดนะครับน้องลุงเขาก็ไปปลูกอ้อยปลูกหยังนะครับ นะครับอันนี้มันก็ยั่งยืนกันนะปลูกอ้อยมันก็ได้มันก็ดีกันเพราะโรงงานมันมันอยู่นี่นะครับ เออฉะนั้นเฮ็ดเกษตรนี่ แบบยั่งยืนก็คือ เฮ็ดหมุนเวียนนะครับ บ้านเฮาเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับคนหมู่เก่านี่ต้องย่องคนหมู่ย่องหมู่คนหมู่เก่าเนาะ คนหมู่เก่าเขา จังใน ปฏิทินโซล่าเนาะปลูกโม่นะครับปลูกโม่สีนะครับ สิ่งทำให้ผมว่าเสียวไทยเฮ็ดให้นะครับ เฮ็ดให้เศรษฐกิจบ้านเฮานะครับ เฮ็ดให้เศรษฐกิจบ้านเฮามันดีขึ้นนะครับ
ครับก็ ระหว่างทา
ซึ่งจัง
ทหารนทพน
ดูบรรลุจังซี่นะครับบรรลุเป็นปลูกแตงโมช่วงแรก
ทพครับ
นะครับก็เลยเป็นเรื่องดีที่ให้
น ทค
เศรษฐกิจบ้านเฮา
ก็
นะครับ
นายกเพิ่นก็
มีความหลากหลายนะครับ อย่างอย่างตัวอย่างจังหวัดเมียงสิเราก็เห็นหน้าเราก็เลี้ยงวัว
นายกเพิ่นก็ เกริ่นเปิดงานแล้วก็เว้าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับผม
มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ คนโบราณมันต้องมีคนยกตัวอย่างนะครับคนต้องมีคนยกตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ
เอาก็รอทหาร แป๊บหนึ่งครับผม
มันจังสิยั่งยืนนะครับปัจจันจังซี่เออปัจจันนี่ ปัจจันนี่เราก็มีถึงคุ้ยนะครับสวนยาง
ควายควาย
นะครับ โอ้ควายควายเนาะผู้ใหญ่เราว่าควายเออแม่แม่นะควายครับถือแล้วว่าควายมันร้อนบวชนะครับ ควายนะครับ ควาย นะครับพยายามมีอาชีพบ่อยว่าบ่ต้องเฮ็ดนาอย่างเดียวนะครับ ผมไปเบิ่งพื้นที่ในสวนดินเฮานี่ พื้นที่ในกาบเชิงเฮาได้เปรียบ ได้เปรียบหยังมันเป็นที่ดอนที่ลุกที่นี่เนาะสูงต่ำประมาณนี้ปลูกเกษตรกรรมได้หลายอย่างเพราะว่าจะเป็น ไม้ยืนต้นก็ดีพวกยางพวกอ้อย ครับเข้าก็ได้นะครับปลูกแตงปลูกหยังก็ได้นะครับพยายามเฮ็ดไป เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหรือเรื่องอาชีพของเรามันหลากหลายนะครับไปดูไปเห็นแถวเมืองนะว่าไงเนาะมันเป็นที่ลุ่มเฮ็ดนาอย่างเดียว นะครับ มันก็เลยเป็นโอกาสดีว่าพื้นที่ของตะเคียนเฮาพื้นที่ของกาบเชิงโดยเฉพาะตะเคียนนี่ไว้ของไงนะครับมันได้เปรียบ เกษตรผมจำได้ว่าเกษตรยุทธนาเพิ่นบอกว่าดินเฮานี่เป็นดิน ใกล้เคียงกับดิน โคราชผมก็เลยจำว่าเอ๊ะดินเฮาเนี่ยมันปลูกได้หลายอย่างดีเนาะบ่ว่าบักมีบักขนุนบ่ว่าบัก อีหยังล่ะ เออบักคุ้งบักแตงบักหยังปลูกได้เบิดพี่น้อง เออ เออบักเขียบก็ปลูกได้ สมโอสมหวานสมเปรี้ยวปลูกได้เบิดปลูกได้เบิด เออ มันแม่นดีผมว่ามันแม่นดีนะปลูกงอกก็ได้กินปลูกงอกก็ได้กินยัง เอ่อ คุณละมุดลำไยก็ได้จังสี่ได้กิน เออ มันเป็นเรื่องดีที่ว่า บุญเฮาหลายแล้วที่ได้มาอยู่คนดีนะครับ มันเฮาต้องตั้งซอสังเกตนะครับ ว่าดินนะครับ ใส่พื้นที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวนี้ผู้นำทางด้าน ผู้นำการอาชีพผมทราบว่า ท่านกำนันนี่ครับเป็นตัวแทนของตำบลเฮานะครับเรื่อง เอ่อเสีย เรื่องอาชีพเป็นตัวอย่าง นะครับเป็นเป็นเรื่องผู้นำผู้นำต้องเฮ็ดให้เบิ่งก่อน ผู้นำนี่เป็นหยังอาจารย์เช่นกำนันเนาะผมผมเป็นสังเกตพื้นที่ของเพิ่นแล้วบ้านเพิ่นติดติดห้วยเพิ่นก็เลยใส่ห้วยนี่เป็นประโยชน์ ใส่ที่สาธารณะเพิ่นก็เฮ็ดบ่อ เฮ็ดบ่เป็นบ่อแม่งเฮ็ดปลากระสังเลี้ยง นี่คือความ
โอ้
ความคิดของมืออ่านของเพิ่น
ท่านผู้ใหญ่ก็มาตัวนี้
ที่เป็นเรื่องที่ใส่พื้นที่เป็นประโยชน์ มันก็เลยเฮ็ดให้ อ่าเฮาเนี่ยได้ศึกษาตัวเองว่า เฮานี่ เป็นเกษตรกรเฮาสิเฮ็ดอาชีพทางแน่ นะครับ ให้มันหลากหลายนะครับต่อไปนี่
มานำเสนอบ้าง เดี๋ยวเชิญตองมาเลยนะครับ ครับปรบมือให้ตองหน่อยครับ
ก็ขออนุญาตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ มีใครที่ คนที่ได้รับแจ้งคือคนที่มีชื่อร่วมโครงการตั้งแต่เราสำรวจเนาะจำกันได้ไหมคะ เราเคยไปสำรวจปีที่แล้วไหนใครที่ไม่ได้มีชื่อร่วมโครงการ จริงๆแล้วยอดของ อ่าปีหกสิบเรานะคะเราก็มีรายชื่อเราแจ้งตามรายชื่ออยู่แล้วนะคะที่ที่รับที่เข้าร่วมโครงการที่ผ่านการจัดสรรรับการอนุมัติมานะคะเพราะว่าหลายรอบเหมือนกันที่เข้ามาปีที่แล้วนะคะจากการที่เราเข้าไปสำรวจนะคะ ก็ ก็อันดับแรกก็จะชี้แจงเกี่ยวกับงานเกษตรก่อนในสิบแปดรายที่สิบหก สิบหกรายที่ได้รับโครงการเกษตรผสมผสานจากเรานะคะที่ว่าไปสำรวจเรื่องสระเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะไหนยกมือหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยมาครบไหมเลย
ที่ผมโทรหา ที่โทรหาเออ
ที่โทรแจ้งอะค่ะที่โทรแจ้งเป็นรายคน แล้วเราคนอื่นที่มานี่เป็นสมาชิกโครงการงบพักหรือยังไงคะ อ่ะโรงสีข้าวบ้านตะเคียนนะคะสามกลุ่มอาชีพที่เรา ที่เรา ได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณมานะคะจากการที่เราได้เข้าไป ชี้แจงงบประมาณมาสำรวจแล้วก็เข้าไปชี้แจงที่ผ่านมานะคะอันดับแรกก็จะชี้แจงเกี่ยวกับงบเกษตรก่อนนะคะคนที่ได้รับโครงการเกษตรผสมผสานอยู่ตรงไหนคะยกมือหน่อยเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เอาเอกสารไปให้ ตรงไหนคะ สิบแปดคนที่หน่วยโทรแจ้งอะค่ะ ที่เจ้าหน้าที่เราโทรแจ้งไปนะคะ
ลุง
ค่ะ
ลุงสวิน ป้า ทองทองสา ป้าสุดใจ
ค่ะ
จำได้
ไปบ่อยจนจำได้เนาะไปหลายรอบมากกว่าจะ ได้รับอนุมัติให้ผ่านโครงการอะไรเงี้ยซ่อมแล้วซ่อมอีกแก้แล้วแก้อีกนะคะเหนื่อยหลายรอบแล้วก็อยากจะฝากนิดนึงว่าผู้ที่ได้รับโครงการนะคะก็อยากจะให้ อย่างที่ตั้งใจนะคะที่คุยกันไว้ก็คือให้มีความตั้งใจแล้วก็ขยันต้องการที่จะทำจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าเราเอาโครงการมาให้ได้ของฟรีแล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างๆเพราะว่าที่ผ่านมาก็ ไม่ค่อยจะประสบผลสำเร็จเนาะมันก็มีบ้างใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่ากิจกรรมก็จะไม่ใช่กิจกรรม หลักมากมายนะคะก็จะเป็นลักษณะของการ ขุดสระเก็บน้ำในไร่นานะคะเกษตรผสมผสานตามแนวพระราช พระราชทานนะคะของท่านจากการสำรวจปีที่แล้วนะคะที่เราทำนะคะแล้วก็ก็จะมีรูปแบบการปลูกก็คืออันดับแรกถ้าได้รับการขุดสระให้แล้วนะคะ แรกเลยยังดินยังไม่แน่นยังไม่อะไรอยากจะให้ปลูกกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยตรงไหนคันสระรอบนอกนะคะรอบนอกการปลูกกล้วยก็จะปลูกต้นละสี่เมตรนะคะห่างกันสี่เมตรเพื่อที่จะมีพื้นที่แตกกอเนาะแล้วก็การเก็บหน่อนะคะไม่จำเป็นต้องเอาหน่อกล้วยไว้โหกอเบลเลอร์เบล่าเยอะแยะนะคะกล้วยอ่ะ มีต้นแม่เป็นพี่เลี้ยงหนึ่งต้นเราก็จะทิ้งหน่อแค่ประมาณสองต้นสองหน่อนะคะเพราะว่าเขาจะได้ สมบูรณ์นะหวีใหญ่ นะลูกดกหวีใหญ่เราเราขายได้ราคาดีนะคะไม่ใช่ว่าเอาไว้เป็นสิบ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 หน่อขึ้นมามีแต่หวีนิดเดียวลูกนิดเดียวมันก็ไม่คุ้มนะคะเราก็แล้วก็กล้วยกล้วยเป็นพืชเป็นพืชที่ให้น้ำนะคะให้ความชุ่มชื้นนะคะเพราะว่าอะไรกล้วย เวลา ตัดต้นเราก็จะหมกต้นไว้ ต้นกล้วยค่ะไว้ตาม โคนต้นไม้นะคะเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นในน้ำในดินนะคะเป็นการอนุรักษ์ดินอนุรักษ์น้ำในตัวด้วยแล้วก็อีกอย่างคือกล้วยโตไวเขาจะให้ร่มร่มเงากับไม้ผลหรือผักที่เราปลูกนะคะก็แถวที่สองถัดมาจากกล้วยนิดนึงก็จะเป็นไม้ผลที่ที่เราส่งเสริมให้ที่เราส่งมอบให้นะคะที่เราก็จะมอบให้แค่คนละสิบต้นเองไม่ใช่เยอะนะคะเฉพาะรอบคันสระนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้ท่านทำเป็นธุรกิจใช่ไหมคะต้องการให้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะถ้าเหลือเราถึงขายนะคะเราเน้นเรื่องการลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะ ส่วนพื้นที่ถัดมาจากกล้วยเนาะ รอบนอกนะคะ ไม้ผลเป็นต้นไม้นะคะเป็นต้นไม้ถัดมาก็จะเป็นพื้นที่อาจจะแบ่ง พื้นที่ปลูกพืชอายุผักอายุสั้นนะคะประเภทพวกผักบุ้งกวางตุ้งคะน้าอายุไม่เกินสี่สิบห้าวันไม่เกินสองเดือนซึ่งเก็บบริโภคในครัวเรือนแล้วก็จำหน่ายได้นะคะอาจจะแบ่งแบ่งไว้ ญาติพี่น้องให้ญาติพี่น้องข้างบ้านได้ถ้าเรามีคนอื่นเขาไม่มีเราก็แบ่งได้หรือว่าเราจะขายก็ได้นะคะแล้วก็ ถัดจากถัดจากแปลงผักก็จะเป็นอ่าพวกข่าตะไคร้นะคะข่าตะไคร้ ถัดเข้ามานะคะการจัดสรร พื้นที่การสระนะคะก็แบ่งพื้นที่เอานะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาก็จะเป็นอ่า อะไรนะคะเป็นอ่า หญ้าแฝกนะคะหญ้าแฝกหน่วยก็จะจัดจัดหามาให้นะคะให้ท่านปลูกการปลูกหญ้าแฝกนะคะให้ปลูกเป็นสองแถวอ่าแถวบนก็จะอยู่ริมสระด้านในนะคะส่วนแถวล่างก็จะอยู่ตรง slope ซึ่งซึ่งจะปลูกเป็นสลับฟันปลานะคะรอบคันสระเลยเพื่ออะไรคะเพราะว่าสระขุดใหม่โอกาสที่ <laughs> ลดลดรายได้ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะเราจะได้รู้นะคะเกิดข้อเปรียบเทียบนะคะแล้วก็เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างถ้าสมมติว่าเราทำแล้วเฮ้ยมันเห็นผลจริงๆนะเราปลูกผักกินเองเราเลี้ยงไก่กินไข่เองเราไม่ต้องเสียเงินเงินเราเหลือนะคะมันก็จะเห็นในบัญชีนี้นะคะบัญชีค่าใช้จ่ายนะคะบางทีจดเยอะๆเนาะค่าเหล้าค่าบุหรี่ <laughs> เอามันเยอะไปไหมเราก็จะได้ถอยลงนะคะก็จะได้เออต้องลดละตรงนี้มันเกินความจำเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะการจดบันทึกบัญชีมันจะมีผลดีตรงนี้นะคะแล้วก็ ในการจดบันทึกก็ตามหัวข้อนะคะโครงการก็โครงการเกษตรผสมผสานนะคะเกษตรผสมผสานก็คือชื่ออะไรที่เป็นอะไรไปการเริ่มเริ่มดำเนินโครงการนะคะให้เริ่มให้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะเริ่มไปเริ่มไปก่อนนะคะเพื่อที่จะบันทึกบัญชีนะคะแล้วก็ระยะเวลาก็ยังไม่ต้องลงนะคะ จำนวนสมาชิกในครัวเรือนหรือในโครงการก็ว่าวันนี้วันที่หกเนาะ ซื้อกับข้าวไปร้อยหนึ่งแต่ไปรับจ้างได้เงินมาสองร้อยก็ ซื้อกับข้าวก่อนใช่ไหมคะเช้ามาต้องกินใช่ไหมซื้อกับข้าวหนึ่งร้อยก็ลงในช่อง รายจ่ายนะคะพอเย็นมาไปรับจ้างได้เงินมานะคะก็ได้รับเงินค่าจ้างจากการทำงานนะคะสองร้อยก็ลงในช่องรายรับนะคะท่านก็หลาดลันไปเรื่อยๆเขียนไปทุกวันหรือว่าถ้าไม่สะดวกเขียนทุกวันก็สองสามวันก็เขียนครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ที่ไม่ลืมอ่ะ <laughs> ถ้านานกว่านั้นเดี๋ยวลืมเนาะแต่เป็นไปได้ก็อยากจะให้บันทึกทุกวันนะคะพอสุดท้ายครบเดือนนะคะวันที่หนึ่งถึงสามสิบปุ๊บเดือน มีรายได้เท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มีเงินคงเหลือไหมนะคะท่านก็ยกยอดนั้นนะคะยกยอดนั้น มาลงในเดือนมกรานะคะเขียนไว้เลยมกราคม มีรายรับเท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ทุนเหลือเท่าไหร่นะคะคือตัวด้านหน้านี้จะเป็นสรุปแต่ละเดือนพอถึงเวลาสิ้นปีมาเราก็จะรู้แล้วค่ะว่าเรามีรายได้หรือค่าใช้จ่ายเยอะกว่านะคะ
ผมไปดูแล้ว คือมันเล็กเกินไปนะครับเล็กเกินไป ที่จะประมาณสิบตัวแต่ถ้าออกลูกมามันก็เป็นยี่สิบตัวเนาะเราก็ต้องรองรับให้ได้นะครับ แล้วเข้าใจอยู่ว่าเวลาเลี้ยงเลี้ยงใครเลี้ยงมันนะครับแต่เวลาชุดตรวจมาเขาก็จะคิดเป็นกลุ่มนะครับ อ่าแต่ แต่ความเป็นจริงของเราก็คือเลี้ยงใครเลี้ยงมันเนาะพวกผมก็เข้าใจนะครับ แต่เราก็ต้องมามาทำนะครับทำเนี่ย คอกวัวเนี่ยเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรให้นะครับและ จะให้กลุ่มนะครับดำเนินการเองนะครับถ้า ถ้า โรงเรือนเนี่ยเลี้ยงวัวนะครับยังไม่เสร็จนะครับก็ไม่มีวัวมาให้นะครับ โอเคเนาะ น่าจะเข้าใจนะครับแต่พวกผมก็จะ มามาช่วยทำอยู่ครับเป็นแรงงานให้นะครับเป็นแรงงานให้มาอยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่จะทำยังไงนะครับโรงเรือนมันจะถูกลักษณะนะครับน้ำ ระบบน้ำเนี่ยพวกผมก็จะซื้อไดให้นะครับแล้วก็ซื้อท่อ ท่อส่งน้ำสปริงเกอร์ให้เลยแต่ ก็คือว่าอยาก ให้ไปดูว่าน้ำพอพวกผมก็จะไปหา หาพันธุ์พันธุ์มันมาเลยพันธุ์หญ้าเนี่ย ในเครื่องเดียวกันนะครับแล้วก็มีวัสดุ ประมาณนิดหน่อยนะครับก็ไม่เยอะ กลุ่มปุ๋ยนี่เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ครับเพราะว่ามีน้อยมากเลยเดี๋ยว คุยกับท่านประธานกับผู้ใหญ่เสร็จเดี๋ยว สมาชิกเขาจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่า ทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับเขาจะไม่เข้าใจนะครับ สิ่งหลายๆอย่างนะครับที่ผมพูดไปน่ะ ก็คือว่าพวกผมจะเอามามอบให้แต่คณะกรรมการเนี่ยเขาจะมาดูว่าพวกท่านทำไหมนะครับหนึ่ง ที่ผมอยากให้กลุ่มนะครับมีนะครับหนึ่ง สมุดตรวจเยี่ยมนะครับ กลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับต้องมีนะครับสมุดตรวจเยี่ยมนะครับสอง สมุดนะครับเป็นสมุด กฎระเบียบกลุ่มนะครับวาระการประชุมแล้วก็ บัญชีคุมนะครับที่อุปกรณ์ที่หน่วยสนับสนุน
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติ มากกว่าที่จะมานั่งเรียนกันในห้องเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะมีการเชิญมารวมกันเป็น พ่วงๆไปนะครับเพื่อบางทีอาจจะมีอะไรที่ต้องมาพูดคุยเป็นส่วนรวมหรือว่า มาประเมินการกิจกรรมการทำกิจกรรมของพวกเรานะครับก็ ขอ ให้พวกเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยอย่างกลุ่มเกษตรจะได้เห็นหน้าผมเจอกันบ่อย ผมจำได้หมดแล้ว ถ่ายรูปไปถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็